แชร์ไปด่วนๆครับสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้มารายงานตัวกับเพื่อนๆทางช่องทางนี้ครับช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือ TikTok แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์รัวๆกดแชร์ผมหน่อยแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณมาพบเจอกับคุณนะครับทางนี้เลยนะครับมีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่ามีของเก่าอยากจะขายติดต่อผมมาแบงค์ยินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดอย่างแน่นอนสวัสดีทุกท่านนะครับก็อย่างที่บอกนะครับมีคำถามถามมาได้เลยแต่ถ้าเกิดมีของเก่าอยู่ที่บ้าน คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนี่อย่างเช่นนี่แบบนี้นี่คุณดูนะอย่างเช่นแบบนี้แบบนี้คืออะไรครับนี่คือพระเครื่อง เป็นพระที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่ามีอยู่เกือบทุกบ้าน สองถาดนี้จ่ายเงินสดไปเกือบสี่ห้าล้านนะเนี่ย เนี่ย สองถาดเนี้ยจ่ายเงินสดไปสี่ห้าล้านครับสามวันถึงสี่วันมานี้เอง เลยเป็นเครื่องยืนยันครับ ของแบบนี้ มีอยู่ทุกบ้าน ของแบบนี้มีอยู่และกระจัดกระจายอยู่เกือบทุกบ้านครับบ้านใครมีพระเครื่องกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อย เมื่อวานผมเช่าพระองค์นี้มาเดี๋ยวหยิบให้ดูครับ <coughs> เมื่อวานเช่าพระองค์นี้มานี่ นี่ เหรียญนี้นะครับต้องขอบคุณ FC นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็บ้านเดียวกันนะครับนำเหรียญพระเนี่ยแบบเนี้ย มาแบ่งให้ผมเช่าบูชาเหรียญเดียวพกมาเหรียญเดียวเลยบอกว่าอยากจะได้ตังค์ ไปลงทุนทำการเกษตรโอ้โหร้านผมเนี่ยมีทุกรูปแบบเลยนะต้องพูดแบบนี้เลยนะนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวผมเช่ามา สองหมื่น กว่าบาทนะ นะครับหากจมูกไม่แตะเนี่ยต้องมี สามสี่ หมื่น นะครับหากจมูกไม่แตะต้องมีองค์หนึ่ง สามสี่ หมื่นใครมีพระเครื่องกดหนึ่งมาก่อนสวัสดีพี่โอติปักใต้เมืองคอนครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่สุภกรนะครับสวัสดีพี่วิรุธทองดีพี่จิรโชติครับสวัสดีครับพี่โอติแชร์แล้วขอบคุณครับสวัสดีพี่สุจันทานะครับสวัสดีพี่บางออนพี่สมปองนะครับสวัสดีครับอ่ะใครมีคำถามถามได้เลยนะเดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดูแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งได้ไหม <coughs> นะครับพี่ ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ พี่ๆฟังผมให้ดีนะ หากที่บ้านของคุณเนี่ย มีของอยากจะขายคุณติดต่อมาครับอ่ะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะใครมีคำถามถามเลย หากจะเอาเหรียญไปขายพี่แบงค์ที่ร้าน จำเป็นอะไรนะ ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเสียค่า จะต้องเสียค่า ประเมินอ่านภาษาไทยไม่ก็จะต้องเสียค่าประเมินราคาเท่าไหร่ ฟังนะครับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เก็บ ไม่มีการเรียกเก็บค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นครับพี่หนุ่มพี่พีวีถามว่าร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับ สาขาสี่ย่าน คุณหยิบพระของคุณมาได้เลยเนี่ยเนี่ยคุณดูดิเนี่ยพระเหรียญ มีหลากหลายเนี่ยพี่ดูเนี่ยพระเหรียญแบบนี้นี่พี่เห็นไหม มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่อง มีพระอยู่เกือบทุกคนครับ หลวงพ่อพัดรับไหมหลวงพ่อพัดยังไม่ได้เล่นครับ หลวงพ่อคูณรับไหมหลวงพ่อคูณรับบางรุ่นครับนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเทพประธานพรอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกพี่ก็บอกว่ามีพระเยอะเมื่อวานเอาพระมาที่ร้านพี่แบงค์แล้วรับเงินหนึ่ง แป๊บนะรับเงินหนึ่งหมื่นหกพันโหขอบคุณครับขอบคุณพี่อภิชาติครับอย่างที่ผมบอกเลยพี่มีพระ กันอยู่ทุกคนแล้วผมพูดถูกว่ามีพระอยู่ที่บ้านกันเกือบทุกคนครับนะครับไม่ใช่ว่าแบงค์จะรับซื้อแต่พระมีเหรียญเราก็รับนะเหรียญเก่าแบงค์เก่าเนี่ยของพวกนี้มีราคาพี่พี่เชื่อผมบางอย่างมีราคาบางอย่างไม่มีราคาแล้วก็เมื่อวานครับผมได้ลงคลิป นะครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าไป ใครได้ดูบ้างสวัสดีพี่เก่งครับสวัสดีพี่เก่งปีชาครับเอาใครได้ดูบ้าง ใครได้ดูพิมพ์ได้ดูให้ผมหน่อยได้ไหม ใครได้ดูพิมพ์ได้ดูให้ผมหน่อยผมลงคลิปไปว่าเหรียญบาทรับซื้อเหรียญละหนึ่งแสนเนี่ย เหรียญที่เรารับซื้อครับ จำเป็นจะต้องเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าแบบยอดเจดีย์ชี้ไปที่ยอยักษ์ครับ คลิปเนี่ยไม่นาน คลิปหนึ่งเนี่ยประมาณสักสี่สิบวินาทีเองแต่ ไม่มีคนดูดูคนดูไม่จบเยอะมากนะ คนดูไม่จบเยอะมากนะครับอยากแชร์แล้วพี่นุชสิรินะครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับเพจปลอมต้องไปทำใบเสือก่อนอย่าไปทำนะ <coughs> บาทเดียวสลึงเดียวก็อย่าไปเสียนะครับ อ่ะใครมีคำถามถามได้เลยนะครับวันนี้จะรีบเข้าร้านนะครับแชร์แล้วพี่มาม่าขอบพระคุณครับอ้าวใครเป็น FC ผมช่วยกระทืบไลค์รัวๆให้ผมหน่อย นะครับทั้งสองบ้านเลย Facebook TikTok YouTube ช่วยกระทืบไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับแชร์ไปครับ นะครับแบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้ารับซื้อไหมแบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าโหมันมีมากมายหลายรุ่น มันไม่ได้มีแค่รุ่นเดียว นะครับแบงค์ยี่สิบเนี่ยโหมีตั้งแต่แบบรัชกาลที่เก้านะเริ่มแต่แบบเก้าแบบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หกรุ่น นะครับผมไม่รู้ว่าของคุณพี่เป็นรุ่นไหนนะครับแบงค์สิบมีราคาไหมแบงค์สิบหากเป็นแบบธรรมดาไม่มีราคานะ นะครับของที่แบงค์เข็มเพชรตามหา ของที่แบงค์เข็มเพชรตามหาเป็นแบบไหน ต้องเป็นของที่แปลกเฉพาะเหรียญกับแบงค์นะต้องเป็นของที่แปลก ของที่มันหายากมากกว่าปกติ จะส่งรูปให้ประเมินส่งรูปทางไหนครับ at ไลน์ at sign ครับ at sign แล้วส่งรูปมาประเมินราคา at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สามครับสวัสดีพี่มงคลครับ พี่จีรโชติแชร์แล้วพี่วันดีแชร์แล้วครับอ้าว TikTok แชร์ให้หน่อยนะนะครับขอบคุณไลค์รัวๆขอบคุณครับขอบคุณครับถ้ามีเหรียญเก่าแบบทั่วไปราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ซุ้มเทพโยถาม ตอบไม่ได้ครับเหรียญเก่าบางอย่างก็ขายไม่ได้ เหรียญเก่าบางอย่างก็ขายไม่ได้ นะสวัสดีพี่อสอเมืองเพชรครับสวัสดีครับส่งรูปมาใหม่ FC ท่านใดนะครับตอนนี้นะครับที่ส่งรูปมามาประเมินราคากับแบงค์ทางไลน์ฟังนะหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้ว คุณมีของเหล่านี้แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสด นึกถึงแบงค์ พระเครื่องแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเนี่ยเครื่องกระเบื้องเครื่องไหลคามพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่อง คุณหยิบมาครับ คุณหยิบมาพี่พรชนันแชร์แล้วขอบพระคุณครับ นะครับใครดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆนะ ฝากทักทายกันด้วยนะครับก็ใครมีคำถามถามได้เลยนะเหรียญ นะครับมีพระหลวงปู่ทวดเม็ดแตงรับไหมเม็ดแตงรับครับปีศูนย์หกปีศูนย์แปดรับเลยปีศูนย์หกเม็ดหนึ่งหลายๆหมื่นปีศูนย์แปดองค์หนึ่งหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสองหมื่นนิดๆสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีพี่สุทนครับ เหรียญบาทปีสองห้าสองห้ามีราคาไหมเหรียญบาทปีสองห้าสองห้ารับแต่แบบพระเศียรเล็กนะพระเศียรใหญ่มันไม่มีราคาแบบตามใบเนี้ยใบอยู่ป่ะไม่รู้ นะครับเดี๋ยวดูตามใบก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยใบหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับในใบ มี บอกไปหมด FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมหยิบไปแป๊บหนึ่ง นี่ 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 ในใบมีหมด FC ท่านใดอยากได้ใบนะครับไปที่ร้านปารับได้ที่ร้านเขาเรียกคัมภีร์เงินล้านนะผมทำไว้เนี่ยลงทุนไว้เนี่ยไม่กี่เดือนก็แสนไม่กี่เดือนก็แสนนะ ใบหนึ่งหลายบาทนะ นะครับขอไลน์อีกครั้งครับดูที่ลิงก์เลยพี่ ดูที่ลิงก์หรือดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ <coughs> เหรียญคุดเฉียงรับไหมเหรียญคุดเฉียงต้องบอกเหรียญห้าใช่ไหมเหรียญห้าคุดเฉียงยังไม่ค่อยมีราคา นะครับขอบพระคุณครับพี่ปังปอนบอกว่า นะครับสวัสดีค่ะเคยไปที่ร้านคุณแบงค์แล้วนะครับจะหาโอกาสไปอีกครั้งนะครับคุณแบงค์พูดคุยชัดเจนดีขอบพระคุณครับนะครับอย่างที่บอกคุณมีพระเครื่องคุณมีของเก่าแล้วคุณอยากจะขายคุณนึกมาเลย คุณนึกถึงผมได้เลยนะอย่างที่บอกนะครับพระเครื่องหรือว่าของพวกนี้ มีอยู่ทุกบ้าน หรือบ้านคุณมีแบงค์ต่างประเทศเนี่ยคุณดูดิเนี่ยแบงค์ต่างประเทศแบบเนี้ย ที่มันยกเลิก ที่มันชำรุดไม่สามารถแลกค่าได้เนี่ยพี่ดูดิเนี่ย แบงค์แบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้ว ผมพูดถูกไหมแบงค์แบบนี้มันใช้ไม่ได้มันแลกค่าไม่ได้แล้วแต่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณรับนะครับ บางคนมีเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยขาดขาดแบบเนี้ยธนาคารไม่รับนะ นะครับเรารับเกือบจะทุกประเทศเพื่อการสะสมเนี่ยอย่างเงี้ยยี่สิบยูโรมีรอยปากกาข้างหลังเป็นสนิมมันเนี่ยคุณเอาไปแลกธนาคารไม่รับแล้ว เอาไปทิ้ง เอาไปวางไว้โดยที่ไม่รู้ค่าบางสิ่งบางอย่างสามารถแลกเปลี่ยนแปลเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้ จริงไม่พูดเยอะวันก่อนคนเอาแบงค์ต่างประเทศมาขายรับเงินแสนสี่หนึ่งเจ้าตอนเช้านะตอนบ่ายมาขายรับเงินอีกสี่หมื่น แบงค์ของเก่าที่บ้านคุณติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยแบงค์เก่าแบงค์ต่างประเทศเนี่ยเรารับเกือบทุกประเทศอยู่ที่ว่า แบงค์ของคุณละ จะเป็นแบบไหน อยู่ที่ว่าแบงค์ต่างประเทศที่อยู่ในมือคุณเนี่ยมันจะสามารถแลกค่าได้เท่าไหร่บ้าง ใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนสวัสดีพี่บุญเพ็งครับ นะครับเอาใครมีคำถามถามได้เลยเดี๋ยวกำลังจะรีบเข้าร้านนะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนปีสองสี่แปดห้ามีราคาไหมต้องดูนะครับอินโดจีนปีสองสี่แปดห้าหากไม่มีโค้ดองค์หนึ่งหลักพันไปปลายถึงหลักหมื่นต้นแต่ถ้ามีโค้ดองค์หนึ่งหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่นแล้วแต่แล้วแต่สภาพครับพี่ก็ถามว่า พระบูชาสมัยลพบุรีรับไหมรับนะครับต้องดูนะหากเก่าจริงนะสมัยลพบุรีคุณมาขายคุณเอามาปล่อยผมได้เลยแล้วมารับเงินกลับบ้านเนี่ยอย่างเงี้ย มันแลกไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยมาเลรุ่นเก่าเนี่ยพี่ดูดิ เขายกเลิกใช้แล้วแต่มาเลเนี่ยหนึ่งลิงกิตมันก็ไม่ได้แพงไงหนึ่งลิงกิตมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ หกเจ็ดบาทเจ็ดบาทห้าสิบอะไรประมาณเนี้ย นะครับหากเป็นรุ่นเก่าก็ลดลงมาหน่อย นะสภาพดีผมเอาไปขายสะสมได้ผมซื้อแพงเลย นะครับสภาพดีผมเอาไปขายสะสมได้ ผมซื้อแพงเลย นะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนจะส่งรูปไปดูทำไงนะครับลองไปดูกดที่ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ นะครับพี่ลำไยบอกกำลังจะเข้าไปหายินดีครับร้านนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์ พี่มาวันเสาร์เจอไหมวันเสาร์ก็เปิด พี่มาวันไหนก็เจอครับแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะครับมี FC นะครับนำของมาขายเนี่ย หลากหลายต้องพูดแบบนี้ด้วยเข็มขัดเงินก็มีขันเงินขันเงินถมด้วยทองนี่แบงค์ต่างประเทศแบงค์ไทยเหรียญไทยพระเครื่อง คุณมีของเหล่านี้ เอามาแลกเงิน ต้องพูดแบบนี้เลยคุณมีของเหล่านี้เอามาแลกเงินสดที่เราได้ นี่เขาบอกว่าเคยไปที่ร้านแล้วแล้วขายไม่ได้สักบาทไม่แปลกครับ ไม่แปลกนะครับเคยไปที่ร้านแล้วขายไม่ได้สักบาทเอาไปถุงใหญ่เลยพี่คนใน TikTok ถามเดี๋ยวแป๊บ ใครบ่นผมแต่เช้า นะครับไม่แปลก เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ พี่หากพี่จะนำเหรียญมาขาย แล้วอยากจะมั่นใจว่าได้รับ ได้รับเงินแน่นอนของแบบนี้ ขายไอ้แบงค์ได้แน่นอนพี่ต้องทำไงรู้ไหมครับ <coughs> ส่งรูปมาประเมินราคากับหนูก่อน ส่งรูปมาประเมินราคากับผมก่อนบางอย่างแพงเลย บางอย่างแพงบางอย่างไม่แพง พี่ต้องดูครับ บางอย่างขายได้และบางอย่างขายไม่ได้ นะ นะครับระมัดระวังนิดนึงเนาะบางคนโอ้ยเดินทางมาเสียเวลาเวลามาถึงคุณแบงค์ไม่ซื้ออย่างงู้นอย่างนี้ ผมบอกเลยครับมันซื้อทุกคนได้ยังไงเราบางคนเอาเหรียญธรรมดามาขายอ่ะพี่ไปดูหน้าร้านดิผมก็อยากจะถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดูนะ นะครับบางคนเอาแบงค์ใช้มา ไปดู TikTok ไปดู Facebook ไปดู YouTube ที่เป็นของปลอมที่เป็นช่องของแบงค์เข็มเพชร เพจปลอมเฟซปลอมชื่อแบงค์เข็มเพชรโคตรของโคตรเยอะ เยอะไหม เมื่อวานมีลูกค้าคนหนึ่งพูดว่าไงรู้ป่ะ หากมาร้านคุณแบงค์แล้วขายของไม่ได้แสดงว่าของที่เอามามันไม่มีหาอะไรเลย นี่เมื่อวานลูกค้าเป็นคนพูดเองแล้วลูกค้าอยู่เต็มร้านเลย ขายผมได้อะไรสามหมื่นกว่าบาท ต้องทำบัตรคิวไหมครับบัตรคิวบัตรรับประกันค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียครับ มีคนบอกว่าตัวปลอมกำลังไลฟ์อยู่ นี่แบงค์ตัวปลอมเหรอ เดี๋ยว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 นี่แบงค์ตัวปลอมหรือแบงค์ตัวจริงพี่พิมพ์บอกผมหน่อย อ่ะพี่ว่านี่แบงค์ตัวปลอมหรือแบงค์ตัวจริง ก่อนคุณจะหยิบกราบนมัสการพระพุทธแทนครับก่อนที่คุณจะหยิบของเหล่านี้ออกมาขาย คุณดูนิดนึงครับ สังเกตดูสักนิดนึง ของของเราเนี่ย เอายกตัวอย่างเหรียญก่อนพระเครื่องไม่ต้องไปคิดเพราะพระว่าพระเครื่องเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเอาพระของคุณเนี่ยมาเช็คที่ร้านผม แล้วบอกเลยนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเช็คพระฟรี เนี่ยคุณมีแบบเนี้ยเนี่ยสองถาดซื้อมาหลายๆร้านเนี่ยเนี่ย ใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยสองถาดซื้อมาหลายๆร้านเนี่ย พี่เชื่อผมเถอะหากเป็นของที่เราต้องการเนี่ย คุณมาถึงแล้วคุณรับเงินเลยนะ พระเนี่ย องค์ละร้อยแบงก์ก็เช่า องค์ละหมื่นก็เช่าเมื่อวานองค์ละสองแสนสองแสนสี่ก็เช่า นะครับมีหลายคนบอกเอ้ยนี่แบงก์ตัวจริงเปล่าตัวจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ กดไลค์ให้หน่อยนะกดแชร์ให้ผมหน่อย นะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะครับโลกออนไลน์ตอนนี้นะบางอย่างนะ มันก็เชื่อไม่ได้จริงนะ นะครับ อ่าตัวจริงขอบพระคุณครับขอบคุณครับอ้าวใครมีคำถามถามมาเลยเดี๋ยวตอบสักสองสามคำถามเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะครับอย่าลืมนะคุณมีของเก่าคุณอยากจะขายคุณติดต่อมาครับพี่กาบอกว่าหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองรับไหมพี่เดือดร้อนมากหากเป็นของแท้ผมรับนะ นะครับสภาพสวยๆหลักแสนไม่สวยหลักหมื่น นะครับหากเป็นเหรียญสวยๆผมรับแน่นอนครับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนารับไหมเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาไม่มีราคานะครับมีราคาต้องเป็นหัวกลับ นะครับตัวจริงยืนยันได้ขอบพระคุณครับนะ โอ้โหมีคนกดไลค์ให้ผมไหมเนี่ย นะครับอย่าลืมนะ บางคนมีของอยากจะขายบางคนครับมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดคุณนึกถึงผมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อของคุณแน่นอนครับและถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะได้ใบนี้ นี่ อยากจะได้ใบนี้เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยว TikTok ออกมาตรงนี้ก่อนอยากจะได้ใบนี้ครับนี่คือใบคัมภีร์เงินล้านมหาชนเดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะนี่วางแบบนี้ด้วยนี่คือใบคัมภีร์เงินล้านมหาชนครับนี่วางแบบนี้อ่ารู้แล้วรู้แล้วจะวางแบบไหนไม่ให้โดนบล็อกนี่คือใบคัมภีร์เงินล้านมหาชนครับ ที่เป็นใบคัมภีร์เกี่ยวกับเหรียญ ฝั่งนี้จะเป็นใบคัมภีร์ที่เกี่ยวกับธนบัตร แบบต่างๆที่มันสามารถขายได้ ใครอยากได้ใบนี้บ้าง กดไลค์รัวๆกดแชร์ไปครับ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทักไปครับแจกหนึ่งร้อยท่านแล้วกันนะ นะครับแจกหนึ่งร้อยท่านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับก็ใครที่มีของเก่านะเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะครับมีของเก่ามีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายให้แบงค์ทำยังไง ส่งรูปมาประเมินราคาหรือเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้านนะครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านเปิดทุกวัน ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปเนี่ยพี่ดูเด่นเนี่ยมีแต่คนถามเนี่ยร้านอยู่ไหน มาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับ มีพระอยู่ที่บ้านเยอะอยากให้ไปดูที่บ้านพี่แบงค์ไปไหมไปนะครับ นะครับมีพระอยู่ที่บ้านเป็นจำนวนเยอะและอยากจะให้ผมไปดูไปเช็คพระฟรีเดินทางไปดูพระคุณถึงที่บ้าน คุณส่งรูปมาประเมินราคากับผมก่อน หรือถ้าเกิดไม่อยากให้ผมไปบ้านอยากจะมาหาผมที่ร้านมาสิ เดินทางมาสิ มาได้เลยรับซื้อรับเช่าของคุณแน่นอนครับแอดไลน์ที่ไหนลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับ นะครับมีของเก่าอยากจะขายเนี่ยคุณติดต่อมาเลยของเนี่ยสามารถขายได้จริงนะ เชื่อเถอะเชื่อเถอะไม่โกหกเพราะไม่รู้จะโกหกทำไร นะครับร่วมด้วยช่วยกันแชร์แล้วขอบคุณพี่เรื่องฤทธิ์ครับ นะครับขอบคุณครับแชร์หน่อยเหรียญห้าบาทคุดปีสองสองรับไหมเหรียญห้าบาทคุด มีราคาจะต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เท่านั้น ปีอื่นไม่รับปีอื่นไม่มีราคานะครับบอกตรงนี้เลย สองสี่สองสี่ครับแชร์รัวๆขอบคุณครับเอาเป็นว่า ใครที่ดูอยู่นะผมฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยวพบเจอกันที่ร้านนะครับ FC ท่านใดนะครับจะมาหาแบงค์ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชามีปุ๊บอยากจะขายติดต่อมาวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวไปเจอที่ร้านนะพบเจอกันที่ร้านนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ TikTok ฝากแชร์หน่อยนะ